สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาล Greeting Season หรือว่าการต้อนรับปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ปี 2023 นะครับ แล้วก็ปีพศไทยก็คือปี 2566 นะครับ ก็วันนี้นะครับโอ๊ตก็ไปซื้อไม้แขวนเสื้อที่ร้านทุกอย่าง 20 บาทนะครับ กู้อย่างซาวบาทนะครับ ก็ไปเจอต้นคริสต์มาสมานะครับ คือไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าต้นนี้จะราคา 20 บาทนะครับ แล้วก็จะมีของที่เราสามารถเลือกประดับได้ก็ 20 บาทเช่นกันนะครับ โอ๊ตก็เลยรู้สึกเอ้ยน่ารักจังเลยนะครับ ก็จะเอาตั้งที่หน้าบ้านของโอ๊ตนะครับ ก็ยังไม่หมดสิ้นเทศกาลนี้นะคะ บางร้านห้างร้านหรือว่าร้านกาแฟหรือว่าร้านไหนๆนะครับ ก็ตั้งไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไม่สายจนเกินไปนะครับ ที่จะเฉลิมฉลองในคล้ายๆกับในช่วงคริสต์มาสนะครับ ก็หลายๆที่ก็ทำตั้งแต่วันที่ต้นเดือนธันวาคมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับโอ๊ตก็ได้จัดเสร็จแล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็นต้นเปล่าๆแบบนี้ แล้วก็เอาไม่ว่าจะเป็นกลองนะครับ หรือว่ากระดิ่งนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆกล่องของขวัญนะครับ น่ารักมากๆนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้พี่ๆ FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สมบูรณ์แล้วก็มีโชคลาภนะครับ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ขอให้มีอรรถรสแล้วก็มีความสุขในการติดตามข่าวสารบ้านลุงพลนะครับ ทุกๆช่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆยูทูบเบอร์ในภาคสนามนะครับ ที่อยู่ที่จำปาดงและก็กกอก รวมถึงนะคะพี่ๆยูทูบเบอร์วงแหวนรอบนอกทางช่องข่าว ช่องวิเคราะห์ และช่องสายฟาดนะครับ ก็ขอให้พี่ๆได้ enjoy นะครับ แล้วก็สามารถเจอพบกันในทุกๆช่องได้นะครับแล้วก็สามารถทักทายโอ๊ตในทางที่ช่องที่เป็นแอดมินและช่องที่โอ๊ตไม่ได้เป็นแอดมินนะครับ โอ๊ตก็อยากให้พี่ๆได้มีความสุขกันนะครับ ตลอดระยะเวลา3 ปีแล้วนะครับ ที่เราได้รู้จักกันมานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ปี 2566 นะครับ โอ๊ตมั่นใจได้เลยนะครับว่าจะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับในชีวิตของทุกๆคนนะครับ และเราก็ยังจะมีโอกาสได้มาเจอกันนะครับในวันที่ 9 มกราคมนะครับ ก็ขอให้นะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับมีความสุขแล้วก็เราสามารถไปเจอกันได้ในงานนะครับ แล้วก็องค์ปู่ปาริจิตที่มีงานบวงสรวงที่จำปาดงนะครับ ก็ขอให้พี่ๆนะครับ มีความสุขแล้วมาเจอกันนะครับสำหรับบัสนะครับรถบัส โอ๊ตเป็นสตาฟบัสคันที่ 4 นะครับ ก็มาทักทายกันได้นะครับสำหรับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ แล้วพี่ๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้จองนะครับบัสนะครับ หรือว่ายังลังเลอยู่ก็สามารถจองบัสคันที่ 5 ได้นะครับ ตอนนี้ยังเหลือที่นั่งอยู่นะครับสำหรับบัสคันที่ 5 นะครับ ก็สามารถติดต่อในช่องพี่อิสระอารมณ์ศิลป์ได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตก็คงต้องล่ำลาไปก่อนนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ขอให้พี่ๆทุกๆช่องนะครับมีความสุขแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ มีความสุขแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ให้พวกเราได้ติดตามข่าวสารนะครับ ได้ต่อไปนะครับ ทั้งปีและก็ตลอดไปเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ขอให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ครอบครัวนะครับ จงมีความสุขและก็สำเร็จนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้รอดพ้นจากภัยพานทุกสิ่งอย่างนะครับ ก็มาพบมาเจอกันใหม่กับไลฟ์สดหน้าหรือว่าคลิปหน้าในช่องโอ๊ตได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ See you again ขอบคุณมากๆครับ